สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สื่อออนไลน์ของกรมพลศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ ครั้งนี้เราก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับกีฬาฟุตซอลเรื่องกติกาการเสี่ยงเหรียญมาฝากค่ะ ซึ่งทีมที่ชนะการเสี่ยงเหรียญจะได้สิทธิ์ในการรุกหรือเตะเริ่มเล่นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ
การเสี่ยงเหรียญผู้ตัดสินจะเรียกหัวหน้าทีมทั้งสองทีมมาทำการเสี่ยงเหรียญที่บริเวณกึ่งกลางสนาม ทีมที่ชนะการเสี่ยงเหรียญจะได้สิทธิ์ในการเลือกแดนที่จะทำการรุกหรือเตะเริ่มเล่นและสามารถทำอย่างใดอย่างหนึ่งได้